สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พาเที่ยวพาทำจะมา Modify ไฟนะครับที่ใช้ในการแคมปิ้งนะครับ เดิมทีนะเราใช้ไฟตัวนี้นะครับในการส่องแสงสว่างนะครับ แล้วใช้ได้ไม่นานนะครับ ก็เลยวันนี้เดี๋ยวเราจะมา Modify ให้มันใช้ไฟได้นานขึ้นนะครับ หลอดไฟตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นไฟ Delight 6,500K นะครับ 400 วัตต์นะครับ ซึ่งเราเอาไปเปิดใช้ได้ไม่นานนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะหมดลง เราจะมาเพิ่มให้แสงสว่างใช้ได้นานขึ้นนะครับ โดยที่เราจะมาเพิ่มแบตนะครับ จากตรงนี้นะครับมีอยู่ 1 ก้อน เราจะเพิ่มเป็น 2 ก้อนนะครับ ผมซื้อแบตตัว18650 นะครับ 9,900 มิลลิแอมนะครับ ตัว 3.7 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาปรับแต่ง DIY ให้ไฟตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้นานขึ้นนะครับสำหรับการจะแกะไอ้โคมไฟตัวนี้นะครับ ออกจากตัวฐานสีขาวเนี่ยนะครับ ก็ผมก็จะบีบนะฮะบีบมันจะดังแก๊กแก๊กสักนิดนึงอะฮะนะฮะดังแก๊ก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 นะฮะก็จะบีบเพราะว่าเขาจะใส่กาวตัวนี้มาให้นะฮะเราจะบีบนะครับ แล้วก็ลองหมุนดูนะครับ ถ้าบีบแล้วไปเรื่อยๆ แล้วหมุนออกได้อย่างเงี้ยนะฮะหมุนนะฮะหมุนนะฮะออกได้ภายข้างในนะครับ ภายในเนี้ยฮะเพื่อนจะเห็นว่ามันจะมีไฟน่าจะเป็น LED นะฮะหลายตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีน็อตนะครับ2ตัว เดี๋ยวเราจะคลายน็อต2ตัวนี้ออกนะครับแกะตัวนี้ออกมาเดี๋ยวคว่ำเลยแล้วกันนะฮะคว่ำก็จะออกมานะฮะเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าจะมีถ่าน 18650 เนี่ยอยู่ก้อนเดียว เดี๋ยวเราจะถอดถ่านตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านเข้าไปเพิ่มเป็น 2 ก้อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเรามาเอาตัวสายไฟนี้ออกกันก่อนนะฮะก็สามารถที่จะใช้หัวแรงนะครับหัวแรงนะฮะ ชี้ไปตรงจุดนี้นะฮะเพื่อจะได้เอาสายไฟตัวนี้ออกมานะฮะหลุดแล้วนะครับด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นขั้วลบนะครับ หลุดแล้วครับ นะครับ อันนี้ก็หลุดออกมาแล้วนะฮะก็จะเป็นโฟมอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราถอดอันนี้ออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ถ่านตัวใหม่ เพราะว่า ถ่านตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าความจุมันเท่าไหร่นะฮะก็เอาตัวใหม่ที่ซื้อมานะครับ ซึ่ง จะมีความจุ พอๆกันนะครับ ก็คือ 9,900 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราเอามาใส่แทนตัวกับตัวนี้นะฮะ โดยเดี๋ยวเราต้องเจาะรูเพิ่มนะครับ เจาะรูตรงนี้เพื่อสอดฐานเข้าไปนะฮะ เพิ่มเข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเจาะรูกันเลยนะครับ เราแกะฐานออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะเป็น2ก้อน ตัว เรียบๆด้านนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็นูนๆตัวนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาเจาะนะครับ ก็ปั๊มไปก่อนฮะ ปั๊มไปอย่างนี้ เพื่อให้เห็นร่องรอยนะครับ แล้วก็เอาดินสอนะฮะ มาวาด เพื่อที่จะเอาคัตเตอร์นะครับ เจาะ นะครับวาด ก็เดี๋ยวเราจะเอาคัตเตอร์มาเจาะนะครับ ก็เดี๋ยว เจาะรูเลยฮะ เพราะจะต้องเจาะรูเสียบถ่านใส่เข้าไปนะฮะ เป็นคัตเตอร์อันเล็กนะครับ จะได้ หั่นได้ง่ายๆนะครับ เราก็ใช้คัตเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็เจาะ ปาดเป็นช่องๆเข้าไปนะฮะ หลุดมาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็เอา ตัวนี้แหย่เข้าไป นี่ฮะ เห็นไหมครับ ก็ แหย่เข้าไป อันนี้ก็แหย่เข้าไปคู่กัน อันนี้เราได้แล้วนะครับ เป็นแพ็คคู่นะครับ แล้วก็ความจุ ก็ได้ความจุของแบตเตอรี่เป็น2ก้อนแล้วนะฮะ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาขั้วบวกกับขั้วบวก ขั้วลบกับขั้วลบนะครับ เพื่อให้การบัดกรีได้ง่ายเดี๋ยวเราต้องขูดให้มันมีร่องรอยนะครับ มี รอยขีดข่วนนิดนึงนะฮะ มันจะได้บัดกรีได้ง่ายๆนะฮะ ก็ขูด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 แบบนี้นะฮะ ด้านขั้วลบก็เช่นกันนะครับ เราก็ขูด จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาบัดกรีนะครับ เพื่อจะเชื่อมกันระหว่างแบตนะครับ เรามาบัดกรีกันก่อนเลยนะครับ ตัวอันนี้เป็นขั้ว บวก อันนี้ขั้วบวกนะฮะ จะอีกอันหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเชื่อมทั้งสองจุดนี้นะครับ ด้วยลวดทองแดงเนี่ยฮะ ลวดทองแดงตัวนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาเชื่อมกับตรงนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ขั้วบวกนะครับ ต่อไปก็มาทำขั้วลบบ้างนะครับ ก็ แต้มน้ำยาประสานสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันติดง่ายๆ จากนั้นเราก็ขนานกันนะครับ มันล้ม เรียบร้อยแล้วครับฝั่งหนึ่งก็พยายามบิด อย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเชื่อม เช็คความเรียบร้อยนะฮะ ก็ดู เชื่อมติดเป็นอย่างดี นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาวัดไฟกันนะครับ ว่ามันจะกี่โวลต์นะฮะ ปรับเป็น DC นะครับ นี่ DC นะครับ ก็มาดู 3.967 นะครับ ก็ตามสเปคถ่านตัวนี้ก็คือ 3.7 โวลต์นะครับ ก็ถ่านมาค่อนข้างจะเต็มนะครับ ถ่านใหม่ครับ เมื่อเราแพ็คแบตเรียบร้อยแล้วนะครับขั้วบวกขั้วลบเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปใส่คืนนะฮะ ใส่ตัวนี้คืน นะฮะ ใส่เหมือนเดิมเลยครับ เราก็ยัดใส่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา เชื่อมขั้วบวกกับขั้วลบนะฮะ ก็อันนี้เป็นขั้วลบ อันนี้เป็นขั้วบวกก็อยู่ฝั่งนี้ นะครับ เอาขั้ว ลบก่อนแล้วกัน โอเค อยู่แล้วครับ ต่อไปเป็นขั้วบวก โอเค แน่นหนา เดี๋ยวเรามาเทสไฟกันนะครับว่าเราต่อถูกต้องไหมฮะอันนี้ขั้วบวกนี่ขั้วลบแล้วก็ฝั่งนี้ก็ขั้วบวกนะฮะ ก็ลองมากดปุ่มเปิดดูนะครับ ไฟติดไหมไฟติดนะฮะ โอเคถือว่า ต่อถูกต้องแล้วนะครับเดี๋ยวก็แพ็ค แล้วก็ใส่กรอบ ใส่ที่ครอบเหมือนเดิมนะครับ ผมหมุนไปทางนี้ดีกว่า เพราะว่ามันสายนี้จะได้ไม่ทับฟองน้ำนะครับ โอเคแล้วก็ มันไม่ตรงก็หมุน โอเคเรียบร้อยแล้วก็ ใส่น็อตนะครับน็อตตัวเดิม ขันน็อต โอเคแน่นหนาครับ หลังจากนั้นก็ ใส่ตัวครอบเนี่ยฮะ หมุน หมุนตึงๆมือก็พอนะฮะก็เรียบร้อย นะครับเราก็ได้ไฟที่ จะได้ใช้นานขึ้นนะครับ ก็ ไม่ต้องมาชาร์จบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวลองไป test ดูนะครับแคมปิ้งข้างหน้าที่จะไปเนี่ยเดี๋ยวจะไป test ดู นะครับ ก็ ดูแล้วนะครับก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ใครๆก็ทำได้นะครับก็ลองเอาไป ลองทำดูนะครับไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็คือไฟที่เรา modify เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสามารถที่จะใช้แสงสว่างได้นานขึ้นนะครับโดยที่เรามีการเปลี่ยนแบตนะครับเป็นแบต18650นะครับ จำนวน2ก้อนนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับถ้ามี คลิปใหม่ๆขึ้นมาเพื่อนๆจะได้รับชมกันนะครับ